สวัสดีค่ะ ขนมปังซื้อมาเยอะทานไม่ทันอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ วันนี้โบจะชวนทุกคนมาทำเมนูขนมปังกระเทียมสูตรง่ายๆไม่ต้องใช้เตาอบค่ะ พร้อมกับวิธีคำนวณแคลอรี่อยู่ด้านท้ายคลิปเลยนะคะ อย่างแรกนะคะเราใช้ขนมปัง 5 แผ่นค่ะ วันนี้โบใช้เป็นขนมปังโฮลวีตนะคะ เราจะสไลด์ตัดด้านข้างทั้ง2ด้านออกนะคะ แบบนี้เลยนะ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบทานขอบจะตัดออกหมดทั้ง4ด้านก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราสไลด์เป็นชิ้นเล็กๆตามชอบได้เลยค่ะ วันนี้โบสไลด์เป็นชิ้นยาวๆ4ชิ้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำขนมปังมาวางเรียงกันในถาดนะคะ เราจะผึ่งขนมปังไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงให้แห้งดีค่ะ พอขนมปังได้ที่ดีแล้วเราก็จะมาเตรียมเนยสำหรับปาดหน้าขนมปังกันนะคะ ใช้เนยจืดอุณหภูมิห้อง 50 กรัมค่ะ แล้วเราก็ตีเนยนะคะ ด้วยตะกร้อมือจนเนยเนี่ยนิ่มดีเลยนะคะ เสร็จแล้วใส่กระเทียมสับค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็พาสลีย์สับนะคะ หรือว่าวันนี้โบใช้เป็นออริกาโน่นะคะ 1 ช้อนชาค่ะ น้ำตาล 1 ช้อนค่ะ อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็เกลือประมาณ 1/8 ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราตีส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ แล้วก็ตีจนน้ำตาลเนี่ยละลายดีเลยค่ะ พอเราตีไปเรื่อยๆเนี่ยเนยก็จะฟูขึ้นด้วยนะคะ จากนั้นเราก็นำเนยนะคะ ไปปาดลงบนขนมปังที่เราเตรียมไว้ค่ะ ปาดจนทั่วเลยนะคะ ความหนาของเนยก็ตามแต่ที่เราชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เราปาดจนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เปิดเตาค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เราวางขนมปังลงในกระทะให้เต็มเลยค่ะ เราจะปิ้งขนมปังด้านล่างนะ ให้สีสวยดีเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็กลับด้านค่ะ เอาด้านเนยลงค่ะ ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เพราะว่าขนมปังเนี่ยสุกง่ายมากเลยนะคะ เราก็กลับด้านขนมปังจนหมดเลยนะคะ กลิ่นเนี่ยก็จะหอมเนยกระเทียมมากๆเลยนะคะ เราปิ้งไว้ไม่นานนะคะ ขนมปังก็จะกรอบแล้วก็สีสวยดีแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยนะ ทานตอนที่ทำเสร็จใหม่ๆนะคะ ขนมปังก็จะกรอบอร่อยแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ ขนมปังเนยกระเทียมสูตรนี้เราใช้ขนมปังทั้งหมด 5 แผ่นนะคะ ส่วนผสมเนยที่ใช้ปาดขนมปังเนี่ยโบใช้ไม่หมดนะคะ ก็จะเหลือประมาณครึ่งหนึ่ง แคลอรี่ทั้งหมด 557 กิโลแคลอรี่นะคะ ทำออกมาได้ 20 ชิ้นนะคะ ก็จะตกชิ้นละประมาณ 28 กิโลแคลอรี่นะคะ ก็อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ